สวัสดีครับ พี่น้องเพื่อนๆครับผม วันนี้ผมพามาเที่ยวกู่สันติรัตน์อยู่อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามนะครับแหล่งท่องเที่ยวของไอจังหวัดมหาสารคามบ้านเฮานะครับผมไปเดี๋ยวผมพาไปว่าสิเป็นจังใดข้างในนะครับผมเฮาไปรุ่นไปติดตามนำกันครับผม ไอ้กู่สันติรัตน์เนี่ยก็เป็นสถานที่ไอ้สถานที่ไอ้ทางพระพุทธศาสนานะครับผมแล้วก็เป็นอโรคยาที่เขาได้มีบันทึกไว้นะครับผม เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในนำกันครับผมเดี๋ยวผมพาเข้าไปครับ อันนี้เดี๋ยวเข้าย่างเบิ่งบรรยากาศข้างนอกกันครับผม เป็นได้รับอารยธรรมมาจากไอ้ของอันนั้นนะครับผมของขอมนะครับผมสร้างเป็นศิลาแลงนะครับผมสมัยก่อนสมัยอดีตเนี่ยสมัยอดีตสร้างใส่วิธีการตัดจังไดอันนี้ก็บ่มั่นใจคือกันนะครับผมเงือดคนสมัยก่อนครับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นสร้างเพิ่นได้ใหญ่แห้งขนาดหินก้อนใหญ่ๆเอามาต่อกันนะครับผมได้อโรคยาอโรคยาอโรคยาสารเนี่ยก็คือว่าเป็นแหล่งพยาบาลนะครับผมใส่ในการพยาบาลคนในสมัยก่อนนะครับแล้วก็ใส่ประกอบพิธีกรรมทางที่สำคัญเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะครับ พี่น้องผู้ใดอันนั้นก็มาเที่ยวนะครับมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวบ้านเฮาสนับสนุนแหล่งท่องเที่ยวบ้านเฮานะครับผมอันนี้ผมพายางเบิ่งบรรยากาศเบิ่งข้างนอกก่อนนะครับผมสมัยอดีตอดีตนี่น่าจะเป็นแบบยิ่งใหญ่ครับอยู่ครับเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ก็ผุพังไปตามกาลเวลาครับก็สวยงามนะครับผมส่วนประวัติเลยนี่ก็อันนี้ผมก็รู้คร่าวๆนะครับผมพ่อแม่พี่น้องผู้ใดสิมาก็ search เลยครับผมกู่สันติรัตน์ search ใน Google Map แล้วก็มาตาม Google Map ได้เลยครับผม ถ้าแม่นบ้านเฮาก็หินเนี่ยครับหินศิลาแลง เนี่ยครับ ลักษณะ ภูมิปัญญาคน สมัยก่อนนะครับ ได้รับอิทธิพลมาจากขอม ฝั่งทางไอ้อีสานบ้านเฮานี่ก็ได้รับอารยธรรมมาจาก ฝั่งขอมหลายนะครับผม สวยงามครับผม แล้วก็บรรยากาศรอบๆก็ร่มรื่นครับ เขียว เดี๋ยวผมพาเขาไปเบิ่งข้างในครับผม เดี๋ยวสิพาไปกราบข้างในครับ หลังจาก ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งแล้วนะครับ ขี่รถผ่านมาก็บ่ได้มาเที่ยวจักเที่ยครับ อันนี้ก็ สนับสนุนแหล่งท่องเที่ยวของบ้านเฮาครับ ช่วยกันอนุรักษ์ หินศิลาแลง ใส่อิหยังน้อตัดครับนี่เป็นเหลี่ยม เป็นอันนั้นดีดีครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดรองเท้าก่อนนะครับ เบิ่งข้างในครับพี่น้องโอ้อัศจรรย์เนี่ย ครับ มี หนึ่งสองสาม สี่ทิศนะครับ สี่ทิศ สามารถที่ ออกไปได้นะครับเดี๋ยว ฝั่งนี้ อืม ใส่ประกอบพิธีกรรมทาง พระพุทธศาสนานำเฮาของเฮานำนะครับตาม วันสำคัญต่างๆนะครับ วันนี้นี่เดี๋ยวไปเบิ่งข้างในนำกันครับ แล้วก็มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นำนะครับ โอ้งามแฮงครับพี่น้อง ไปเบิ่งข้างในครับผม ตอนนี้แดดก็แห้งครับ โอ้เทวรูป เทวรูปนะครับผม เดี๋ยวผมสิพาพ่อแม่พี่น้องมากราบอยู่ครับ สาธุ เบิ่งข้างบนครับ เป็นปล่องนะครับ สวยงามครับผม อันนี้เป็นเทวรูป ของขอมนะครับผม สวยงามครับเดี๋ยว ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนเดี๋ยวผมจังค่อยสิมากราบอีกเทื่อนึงครับ ก็ย้อนแสงจังน้อยครับ นี่ เดี๋ยวถ่ายมุมนี้ให้พี่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจังบ่ย้อนแสงครับ สวยงามขนาดเลยครับ กู่สันติรัตน์ เพิ่นใส่อีหยังบุเนาะครับไอ้ยกขึ้นไปนะครับ เป็นนั่งลานนั่งหยังนะมั้งเนาะครับ คนสมัยก่อน คนสมัยก่อนนี่ก็เก่งนะครับ สร้าง วัตถุ สร้างโบราณสถานได้ยิ่งใหญ่แฮง ขนาดบ่มีไอ้ เครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยีคืออย่างสมัยนี้เนาะครับพี่น้อง เบิ่งครับ สวยงามครับ อัศจรรย์ เลยครับผม ยามมื้อเว้นเอ้ยยามมื้อแลงนี่อยากจะสวยงามกว่านี้อีกนะครับผมอันนี้มัน แดดมันย้อนแสงนะครับก็เลยบ่ ค่อยนั่นปานใดครับบ่งามปานใด เดี๋ยวผมพา ไปเบิ่งบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับบัดนี้ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ก็น่าจะเอาไว้ประกอบพิธีกรรมอิหยัง เกี่ยวกับ ทางพระพุทธศาสนานะครับ ร่มรื่นแฮงครับ นี่ครับ สวยงามแฮงครับ นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆของกู่สันติรัตน์บ้านเฮานะครับผม ตำบลสันติรัตน์ อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม แหล่งท่องเที่ยว ของจังหวัดมหาสารคามนะครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ใดเดินทางไกลมา ผ่านมาแวะสักการะพระธาตุนาดูน เสร็จแล้วก็อย่าลืมแวะ มา ไหว้กู่สันติรัตน์ โบราณสถานของ บ้านเฮานะครับผม ขอเชิญชวน พ่อแม่พี่น้อง มาท่องเที่ยวกันนะครับผม งามครับครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ดูแลได้ดีแฮงครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยว นะครับผม หวังว่าพ่อแม่พี่น้อง สิมีความสุขในการ รับชมนะครับผม ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิป แล้วก็ เพื่อที่ได้เฮ็ดคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์ เป็นกำลังใจให้นำนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม